เฮ้ย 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 กลัวหรือเปล่า เฮ้ยกลัว มันเนี่ย กลัวหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยกลัวหรือเปล่า ไอรินกลัวเหรอถอยหลังเลยอะถอยหลังเลย อะตีโค้งเลยตีโค้งเออนู้นอะ ตีโค้งเลยแบบเนี้ย
ดึงแล้วดึงเสื้อแล้วดึงเสื้อแล้ว เว้ยดึงอีกแล้วนั่น ไปแล้ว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 
1 2 3แชร์
ไปแล้ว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 
มาแล้วค่ะ ไอวา ตาปิดแล้วลูกตาเปิดแอร์ ยายล้างจานเนี่ยเรียกยายสิ วา ลินจ๊ะ กินข้าวอิ่มแล้วอาบน้ำเรียบร้อย ลินจ๋า ไอลินจ๋า ยายอยู่หลังบ้านนะลูก เรียกยายหน่อย ยายคะ วะ อ้าวได้กิฟ ติดกิฟสวยจังเลย1 2 3แชร์ ไอ้ว่า โทรหายายสอนยังหรือยังคะ
ยัง
อันนี้ได้คุยกับยายสอนหรือยังคะ จะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวตาโทรหายายให้นะคะ
อืม
ว้า มา ไปมาอะไรคนเดียวอยู่นู่นนะนก มา ฮะ ลินตามไปดูสิ ตามไปดูวาสิ ไอ้ว่าทำอะไรอ่ะ ลิน
ไหนดูคลิป TikTok
ดูเมืองดูเอิญดูเขาเอาเสื้อเขาดึงแขนเสื้อออก
อ้าวทำทำไมล่ะลูก
<laughs> ไอ้ว่าเดี๋ยว
อ้าวมือออกมาแล้วโอเค
ออกมาเหมือนเดิม <laughs> ความสามารถพิเศษเลยเนี่ย
เนาะ
โชว์ เอาออกมาให้ได้นะ
เก่งจังเลยเนาะเก่งจังเลย
ดูดิเอาออกมาได้แล้ว <laughs>
เอา
โอ้ยเยี่ยม กดไลค์ให้ไอวาเลยเนี่ย ฮะ ค่ะ มีอะไร แปลกๆเยอะไหมวาเนี่ย ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ไป จ้า จ้าเอ๋
แต่ว่ามันดึงแขนเสียออกมันก็แขนยัดไปข้างในมันแล้วก็มันสามารถ แขนยัดออกมาก็เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อ่ะคนเก่งเว้ยอ่ะโถโถโถ
เออนี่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  นี่
โอ้โห ถอดเสื้อเองเลยเหรอจ๊ะยายบ้าบ้า
เออ เมื่อกี้ทำข้างซ้ายตอนนี้ทำข้างขวา
บ้าบ้า
เดี๋ยวเขาก็ออกมาเองไงเนี่ย เนี่ยก็ยื่นแขน
ไหนไหนแขนอยู่ไหนไหนไหน
ไหนใครคนสวยยกมือขึ้นเนี่ยยกมือขึ้น
ไหนแขนมาดูหน่อย
ไหนเอามาดูสิออกได้ยัง ยกขึ้น เอาขึ้นหือ
แขนหายแล้วแขนหายแล้ว
เออเจ้าแขนไปไหนวะ แขนว่าไปไหนวะ
โชว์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 
เอาไปเสื้อกันเสือเด็กก็ส่งกันไม่มีสัก
เออ ไหนไหนไหนออกมายังแขนอ่ะ
เอา
เนี่ยออกมาได้แล้ว
อ่ะจืดจืด
แน่ มีโชว์ด้วยนั่น
จืด โอ้ยเสื้อใครวะเหม็นจังเลยน่ะ เหม็นเหม็นเหม็น เหม็นเนาะ เสื้อว่าเหรอ ว่า เสื้อใครเนี่ยเสื้อตุ๊ดจีนใครเนี่ย ฮะเสื้อตุ๊ดจีนใคร ตุ๊ดจีนยังไงเนี่ยพ่อบ่จีนด้วย นะลูก ง่วงแล้วเหรอคนโน้น <laughs> หัวเมงเมง
<laughs>
หัวเมงเมงอาบน้ำแล้วเย็นเย็นง่วงแล้วเหรอลูก
ยายเปิดแอร์ให้รับดีขนาดเพื่อนไอ้ดิน ครับ อะเดบอยอะเดบอย บังบังอ๋ออยากหยอกเหรอคะ
จ้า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  จ้า
ว้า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  ว้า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  ว้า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 
ไอรินมันกลัวไหมเนี่ย มันกลัวไหม
ว้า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  ไอลิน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 
ขาเล็กๆมันนี่กลัวไหมเนี่ย กลัวเปล่า กลัวเปล่า กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า ยายคนโน้นนะกลัวไหมนะ กลัวไหม เท้าอยู่ไหนเท้าอยู่ไหน เท้าอยู่ไหน จับขาได้น้อยนะ โอ้ยเอาไปซักเอาไปซัก ขาน้อยๆของใครอันนี้ขาใหญ่ๆอันนี้ขาน้อยๆเหรอ อันนี้ขาน้อยๆเหรออันนี้ขาใหญ่ๆอันนี้ขาหมูน้อยอ่ะดึง อันนี้ขาหมูน้อย ขาหมูน้อย ขาหมูน้อย ขาหมู โอ๊ยก็เห็นแห้งแผล
ปกติ
มันบ่เจ็บบ่
ปกติของเขา
หน้าผากโปกอันนั้นก็เจ็บ มันไม่เจ็บเหรอ อยากหยอกแล้วนะ วาย
ทำอะไรกันคะ ช่วยยายล้างจานหน่อยลูก ไปให้กำลังใจยายหน่อยไอรินไอวา เอาป้าจะเอาเสื้อออกป้าทำไมเก่งจังเนี่ยฮะ จะเอาแขนเสื้อเอาเสื้อออกจากแขนตัวเอง
เอาไปเปิดอันนั้นที่ละห้อนห่อนกันเลย นุ่งเสื้อแขนยาวนะคะน้ำห่อน
เอามาเดี๋ยวตาเปิดแอร์ให้เร็ว
เราจะเสียหนาไปเลย
โอ้ตาเปิดแค่นี้เอง
แม่คิดตังค์